สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะตูมสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะจ๊ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มะตูมอบแห้งนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ อันนี้เราใส่น้ำไปสามลิตรนะคะ เพื่อเราจะต้มไว้กินวันหลังด้วยนะคะ เอาน้ำใส่หม้อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดค่ะ แล้วก็จะใส่มะตูมที่เราคั่วลงไปนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปเอามะตูมไปคั่วค่ะ เพื่อให้ยางมะตูมหรือกลิ่นมะตูมมันออกมาค่ะ จะได้มีรสชาติที่ หอมอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า แล้วก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่มะตูมแห้งอบแห้งลงไปจ้ะ มะตูมอบแห้งนี้ประมาณสองขีดค่ะ สองถึงสามขีดค่ะ เพราะว่าวันนี้เราต้มใส่หม้อน้ำสามลิตรครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จน กลิ่นมันออกมาค่ะ แล้วก็มีเมือกเมือกค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยางมันหรือเปล่าอะค่ะ จนมันออกมาค่ะ แล้วก็จะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ พอมันสุกได้ที่ค่ะ กลิ่นมันออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ หม้อน้ำที่เราต้มไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกนะคะ อย่างต่ำอย่างน้อยขั้นต่ำอะค่ะ อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะคะเพื่อกลิ่นของมะตูมแล้วก็รสชาติมันจะได้ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดู หลังจากที่เราต้มเสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากที่หม้อเราเดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราต้มได้ เราเคี่ยวไปสักพักแล้วค่ะ สีของน้ำมะตูมเราก็จะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่ะ ต้มอีกสักพักค่ะ ประมาณห้านาทีนะคะ เราก็จะคนให้น้ำตาลมันละลายค่ะ ค่ะ พอเราต้มสุกเราแล้วเราก็จะตักกากออกนะคะ เพื่อเราจะได้เอาไปกรองนะคะ กากของมันนี้บางคนเขาเอาไปตากตากแดดค่ะ ให้แห้งอีกรอบค่ะ แล้วก็เอามาต้มอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ เราจะทิ้งน้ำมะตูมของเราให้เย็นนะคะ แล้วเราก็ค่อยจะไปกรองนะคะ พอกรองเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ ถ้าใครชอบทานร้อนๆก็ทานได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเย็นก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ พอมันเย็นก็เอามาดื่มได้ค่ะ สำหรับส่วนของน้ำมะตูมนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ตรงใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างนะคะ ตอนเสร็จเลยนะคะ ตอนที่เรากรองแล้วค่ะ ว่าหน้าตาน้ำมะตูมที่เราทำออกมาค่ะ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาน้ำมะตูมที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเย็นก็ไปใส่ตู้เย็นเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำน้ำมะตูมของเราก็ได้จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำ ใครๆก็ทำได้ค่ะ บ๊ายบาย